พี่รู้เป็นคุณทำได้ได้เป้หรือ โจเล่ดวงเลยโจกให้ผมที ผมโจกไม่ดีแล้ววันแล้วตัวเลย นั่นตัวแรกแต่ว่าเกณฑ์ไม่ดีเลย เกณฑ์โกก็ไม่ดีเออครับ เกิดวันไหน เกิดวันข้าน เกิดวันข้าน วันข้าน โบราณว่าลำบากนัก ต้องเหนื่อยนักต้องทำงานอยู่แต่ตวนโอ้ อยากเกิดได้วันข้านไม่ดี เกิดวันจันทร์นะ ไม่ ถ้ากูเกิดเลยตำปลื้อ ตายห้องเอินถ้าเกิดไหมไปแล้วรูปเปรตเลย หายไหมเอ้ย พอได้ของดีที่พี่ให้บายใจนัก น้าหนุ่ยน้าบายใจนัก ได้ของดีที่พี่ให้มาดีบายใจนัก รีบนำฟ้า สามปีที่นอรัก เรามาตัดข้าตาแววลวง รีบนำยาไปทูลราชาพร้อมพุ่มพวงมาเถิดตันทุดาดวงบุกป่ามา มากับใจสามคน นำพาสายตาท่านผู้ชม มาว่ากันที่เมืองราชวิถีนครอีกครั้ง องค์ราชาด้วยความเครียดหนักหน้าตาจึงได้ ปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลอะไรมากนะ วันแล้ววันแล้วที่รอคอยผู้จะนำยามาทูลถวายแต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แวว บอกคนที่มีความสามารถ ก็จะเดินทาง นำยามาทูลถวาย วันแล้ววันเล่า และในขณะที่นั่งอยู่นั้นราชปราสาททรงนี้นายทหารปูนก็เข้ามาถึง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมโกดอนุญาต
เอาโชคดีนะ มีอะไรบ้างหรือคุณ
ตอนนี้หมายความว่าได้จำว่ามีผู้ที่นำยาวิเศษมาทูลถวาย มาโรมุมปออยู่ที่หน้าวังเร็วพระเจ้าค่ะ
อยู่ไหนให้เขาเข้ามาด่วนที่สุดไปตามมา
พระเจ้าค่ะ
กราบถวายบังคมเพคะองค์ราชา
เอาโชคดี เอาเข้ามาทางนี้ทยอยกันเข้ามา
ออกเข้ามาเถิด หรือในกรณี เข้ามาตัดวินาในกรณีองค์ราชา ก็มีความมารองตามใจ เราเองอยากจะรู้ว่าหนุ่ยนู่นนี่เป็นใครจากที่ไหนเดินทางยกยังมา
จะเป็นใครจากไหนที่เดินทางเข้ามาสถานที่แห่งนี้
ลูกเองเป็นลูกของคนลำบากยากจนแม่หนูชื่อปิกอยู่หมู่บ้านดงตาลจ้ะ ก็เดินทางจากไปเรียนอยู่ที่สำนักวัดวาก็หลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าตอนนี้องค์ราชินีพร้อมด้วยราชธิดา ทั้งสองพระองค์ทรงประชวรป่วยไข้หม่อมฉันก็เลยอาสา ไปนำยามาทูลถวายเพคะ
มากันทั้งหมดสี่คน
เพคะพระองค์
ก็เธอเดินทางเข้าไปที่ด้านในองค์ราชินีพระราชธิดานอนอยู่ที่เตียงด้านซ้ายนำยานี้ไปเพื่อจะถวายการรักษาหากว่าเธอรักษาได้สำเร็จฉันยินดีจะให้แต่งงานกับฟ้าชายทุริยา
ทูลลาเพคะ
เข้ามาตรงนี้หน่อย
เออกราบถวายบังคล แต่ไม่ไหวให้กูว่าตองของกูรุดอยู่ ไหวบังคลครับ ก็ว่าจะไหวจังการ
โชคดี
กับ
ชื่ออะไรเรา
เฮ้ย
ฉันถามว่าชื่ออะไรเรา
จะเจอตุนรูปรู้ เปือ
คือนายเองนี่ชื่ออะไร
ออกผมชื่อทอง
ชื่อทองครับชื่อนายยอดทองชื่อยอดทองครับ
คนนั้นชื่ออะไรชื่อจี้แก้วครับ
สีแก้ว
ครับจี้แก้ว คนนั้นชื่ออะไรผมชื่อโต ชื่อโตวันนี้แต่ได้เดินทางกันมาทั้งปีเพื่อจะเป็นซื้อโบยามาตุนตะไว้ต่อองค์ราชินี
เอาเถอะ นายโทแล้วก็นายทองนายแก้วทุกคนจะต้องมีรางวัลบำเหน็จ
เราจะบำเหน็จรางวัลให้โอ้ท่านไม่ความหมายให้ผมได้รับรางวัล
ใช่วันนี้เราจะมอบนางสนมให้กับนายยอดทอง
ให้ดมเลยครับ ดมเปล่าหรือว่า ให้ได้วะ นางจะดมมันต้อง นางจะดมกลุ่มวัง